สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับสำหรับในวันนี้นั้นก็จะมาอัปเดตในส่วนของราคาแล้วก็เทรนด์ข่าวสารต่างๆนะครับเพราะตอนนี้เริ่มมีข่าวสารเรื่องราคาเนี่ยมาค่อนข้างหลายรายการเหมือนกันนะครับที่อยากจะมาแจ้งให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทราบนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะครับคุณไม่ต้องกังวลนะครับเช่นถ้าคุณไม่มีรถขนมาไม่มีคนช่วยช่วยขนไม่มีถุงไม่ต้องกังวลบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับเรื่องที่สองที่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่าราคาที่เรามานำเสนอกันวันนี้นั้นเป็นราคาค้าปลีกที่เราทำการรับซื้ออยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ และที่สำคัญนะครับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับไม่มีราคากลางครับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่แต่ละร้านจะราคาไม่เท่ากันเลยครับดังนั้นเนี่ยถ้าข้ามจังหวัดกันไม่สามารถเอาราคาไปเทียบกันได้นะครับเนื่องจากว่าราคามันจะต่างกันนะครับแต่ถ้าเป็นในพื้นที่แล้วก็สามารถเอาร้านของผมไปพิจารณาเปรียบเทียบในการตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราก็มั่นใจว่าราคาของเรานะครับไม่น้อยกว่าใครแน่นอนนะฮะในกลุ่มของค้าปลีกนะครับและเรื่องที่สามครับตอนนี้นะครับยังรับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นอัตราในพนักงานขับรถนะครับเพศชายอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับขอเป็นใบขับขี่ประเภททหนึ่งนะครับสามารถขับรถกระบะเกียร์ธรรมดาได้นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะฮะต่อมาถ้าเกิดเป็นพนักงานกลุ่มงานช่างที่กำลังรับอยู่นะครับเพศชายอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับไม่ใช้วุฒิการศึกษานะครับถ้าเคยผ่านงานช่างมาจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับและอีกอัตราที่รับก็จะเป็นพนักงานในกลุ่มอัตรายกของทั่วไปนะครับคุณสมบัตินะครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีสามารถมาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะครับและอีกหนึ่งตำแหน่งที่รับก็คืออัตราแม่บ้านนะครับตอนนี้รับเป็นเพศหญิงอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับเพราะตอนนี้ก็ยังรับในหลากหลายอัตรามากๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเริ่มต้นนะครับในหมวดของโลหะกันก่อนนะฮะเราจะไปเริ่มต้นกันที่เหล็กบางครับวันนี้นะครับเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโครงโต๊ะแบบนี้นะครับเคสคอมพิวเตอร์ต่างๆตะแกรงพัดลมรวมไปถึงพวกเหล็กบางที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้วันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทครับถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับเหล็กป้องอ้อยเหล็กซีนะครับต่างๆนะวันนี้เหล็กหนานะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทห้าสิบจนถึงที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับสำหรับเหล็กหนาตอนนี้นะครับข่าวสารเนี่ยค่อนข้างมาในทิศทางที่ดีนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างเสถียรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยังพออุ่นใจได้นะในหมวดของเหล็กหนาในหมวดของเศษเหล็กต่างๆนะครับช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างมาข่าวสารดีเลยนะฮะหมวดต่อมาที่ผมอยากจะพามาดูนะครับจะเป็นในกลุ่มของพวกตระกูลโลหะมูลค่าสูงกันบ้างนะครับตัวอลูมิเนียมฉากกันก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับตัวอลูมิเนียมฉากแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบสี่บาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นพวกตระกูลนะครับผมของที่ยังไม่แกะมาแบบนี้ มันจะยังติดพวกเหล็กติดอลูมิเนียมต่างๆมาเนาะวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับแต่ถ้าเกิดทำการแกะมาเนี่ยวันนี้นะครับอย่างยกตัวอย่างนะถ้าเป็นมอเตอร์แบบนี้แล้วแกะเอาตัวอลูมิเนียมหนาแบบนี้ออกมานะครับแยกออกมาเรียบร้อยนะอลูมิเนียมหนาจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบสี่บาทนะครับแล้วก็จะมีอีกรายการหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียมบางนะครับเช่นพวกขอบโครงตู้ต่างๆแบบนี้นะครับวันนี้อลูมิเนียมบางก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับสำหรับอลูมิเนียมกระทะวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบเจ็ดบาทนะสำหรับพวกตระกูลอลูมิเนียมนะหมวดต่อมาที่อยากพามาดูนะครับผมจะเป็นในส่วนของพวกตระกูลสายไฟต่างๆนะครับสายไฟมันจะมีสองแบบมีสายไฟแบบนี้นะเปลือกสายไฟก็ยังสามารถขายได้ตามปกติอยู่โลละบาทห้าสิบนะครับช่วงนี้เนี่ยสายไฟทองแดงเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของราคาสินค้าพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเข้ามาติดตามในส่วนของใบราคากันด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นหน้าตาของรถที่ให้บริการจัดเก็บภายนอกเนาะอย่างตัวนี้ก็เพิ่งจะไปจัดเก็บของลูกค้ามาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับว่าในกรณีที่ลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วอาจจะไม่สะดวกนำขยะมาขายเช่นไม่มีรถกระบะขนมาไม่มีคนช่วยยกช่วยขนไม่มีถุงใส่ของก็ไม่ต้องกังวลเพราะเราก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บให้แบบนี้นะครับอันนี้ก็เพิ่งจะไปเก็บของบ้านลูกค้ามาเนาะเก็บเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเอามาทำการชั่งกิโลตาชั่งต่างๆนะครับแล้วก็ทำการส่งบิลนะครับให้กับลูกค้าแล้วก็ทำการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะครับย้ำอีกทีนะในส่วนของการจัดเก็บนะผมขอจองคิวนะครับห้าถึงเจ็ดวันทำการนะครับเพื่อให้เรานะครับสามารถที่จะจัดสรรคิวรถได้ทันนะครับเนื่องจากว่าธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยในบริการจัดเก็บเนี่ยมันจะแตกต่างจากในส่วนของแพลตฟอร์ม Delivery นะครับคือมันไม่สามารถที่จะแบบว่าเรียกปั๊บออกได้ทันทีฮะมันจะจัดสรรคิวรถไม่ทันนะครับธุรกิจรีไซเคิลนะครับเป็นธุรกิจที่ต้อง take time ใช้เวลาเนาะเพราะฉะนั้นผมขอจองคิวล่วงหน้านะครับถ้าจองคิวล่วงหน้ามาเดี๋ยวผมพยายามจัดสรรคิวรถให้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้เรานะครับออกไปบริการเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจัดเก็บหรือจะเป็นลูกค้าหน้าร้านนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับเราเองก็จะพยายามให้บริการได้อย่างดีที่สุดนะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับมีความประทับใจและพึงพอใจนะฮะหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาดูจะเป็นในส่วนของพลาสติกในชีวิตประจำวันครับไม่ว่าจะเป็นภาชนะใส่ของนะครับหรือจะเป็นพวกขวดน้ำยาล้างจานขวดน้ำยาล้างห้องน้ำต่างๆนะครับพวกตระกูล พี พี ต่างๆพวกนี้ขายได้หมดเลยไม่ต้องกังวลนะครับวิธีการขายนะครับก็คือแยกให้ผมหน่อยนะฮะแยกให้ผมหน่อยว่าถ้าอยากขายได้ราคานะให้แยกเพกออกจากพลาสติกรวมนะครับเพราะพลาสติกรวมวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทสำหรับพลาสติกรวมนะแต่ผมอยากขอให้ทุกท่านนะครับแยกขวดเพชรใสออกมาให้ผมนิดนึงนะครับพลาสติกรวมหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของพลาสติกรวมนะครับอันนี้ก็คือจากกิโลกรัมละสี่บาทเนาะปอรบกวนนิดนึงครับอันนี้จะเป็นในส่วนของขวดเพชรจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แยกขวดใสแบบนี้ออกมาให้ผมหน่อยเพราะราคามันต่างกันเยอะวันนี้เพชรใสหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทห้าสิบนะครับเพชรใสเริ่มมีทยอยปรับตัวลงมานะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามข่าวสารเรื่องราคากันด้วยนะฮะแล้วก็มาในส่วนของข่าวร้ายของวันนี้ที่ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นี่ในส่วนของหมวดกระดาษวันนี้กระดาษปรับราคาลงอีกแล้วนะครับผมเริ่มลงอีกแล้วมันขึ้นมาได้แค่ไม่ถึงเดือนเลยแล้วมันก็ปรับลงอีกแล้วนะ กระดาษแข็งวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับลังน้ำตาลจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทยี่สิบนะครับผมราคาเริ่มทยอยปรับลงมาแล้วนะแล้วก็สิ่งที่มันจะตามมาคือผมคาดการณ์ว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเองเนี่ยไอ้พวกตระกูลกระดาษขาวดำกับกระดาษย่อยเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่จะเป็นทิศทางขาลงเพราะฉะนั้นฝากติดตามข่าวสารราคาใกล้ชิดด้วยนะฮะ แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของขวดแก้วนิดนึงต้องบอกก่อนนะขวดแก้วเป็นราคาค้าปลีกนะไปเริ่มต้นกันที่ตระกูลแก้วขาวกันก่อนเลยครับวันนี้นะครับเศษแก้วสีขาวแบบนี้วันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทเจ็ดสิบนะครับต่อมานะครับถ้าเป็นตระกูลแก้วสีชานะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบนะครับวันนี้นะครับพอราคากระดาษมันเป็นช่วงขาลงนะตอนนี้เราก็ต้องรีบ loading นะครับตัวลูกอัดกระดาษนะรีบส่งก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาในช่วงขาลงได้นะอย่างที่ผมเรียนไปราคาของเรานะครับมันจะมีราคาสองแบบนะครับที่คุณเห็นในใบราคานะมันจะมีส่วนของราคาหน้าร้านกับราคาจัดเก็บนะครับราคาหน้าร้านก็คือราคาที่คุณลูกค้าเนี่ยเอาขยะรีไซเคิลเนี่ยมาขายกับเราที่ร้านนะครับส่วนราคาจัดเก็บเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ให้เรานะครับส่งรถกระบะแบบนี้ส่งทีมงานไปจัดเก็บให้นะครับซึ่งผมต้องขออนุญาตนะครับเรียนกับลูกค้าตามตรงนะครับว่าราคาที่คุณลูกค้าเนี่ยเอามาขายกับเราที่หน้าร้านแบบนี้นะครับจะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้แต่คุณลูกค้านะครับจะได้เห็นในส่วนของราคาก่อนว่าเอามาขายที่ร้านได้ราคาเท่าไหร่ออกไปจัดเก็บราคาเท่าไหร่ก็สามารถพิจารณาเปรียบเทียบในการตัดสินใจใช้บริการก่อนได้นะฮะช่วงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับใช้บริการกับเราเนาะแล้วก็ฝากติดตามในทุกธุรกิจในกลุ่มของ CW Group ด้วยนะครับจะมีธุรกิจรีไซเคิลนะครับก็จะอยู่ที่พิษณุโลกนะครับชื่อว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับมีแพลตฟอร์มมากมายให้ติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับมีคอนเทนต์ต่างๆใหม่ๆมากมายเลยเรามีในส่วนของธุรกิจสุขภาพด้วยเรามี CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลาก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้เช่นกันนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดเป็นคลินิกกายภาพบำบัดตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเรานี่เองนะครับอยู่ข้างๆโกดังสามารถมาใช้บริการกันได้นะและเรามีในส่วนของธุรกิจกลุ่มมีเดียด้วยนะครับ CW Media เรารับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการได้เนาะที่ผ่านมาเราก็ไปถ่ายงานให้กับมหาวิทยาลัยนะครับพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับคณะ Robotics and เอ ไอ Engineering นะครับงานรวมรถนะครับของกลุ่ม Necromancer นะครับ Northern Chapter นะครับของกลุ่ม Harley Davidson นะครับเราก็เป็นคนไปถ่ายทำไฮไลท์ให้นะฮะแล้วก็มีถ่ายคอนเสิร์ตของงานของ Lomosonic ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าไปดูผลงานต่างๆได้นะครับผมในช่องทางต่างๆเนาะสำหรับท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ